ครับ เช้านี้ มาเฝ้าดูเจ้า ใจเพชรนะครับ กลับเข้ามาหรือยังไม่รู้ หรือว่า กลายไปเป็น อาหารเจ้าสุนัขร้ายไปแล้ว เพราะ เมื่อวานเมื่อเช้าเข้ามา เห็นเขาคาบวิ่ง ล่นไล่ออกจากปากได้ แต่ด้วยความกลัวเขาวิ่งเข้าในสวนของท่านชาวฝรั่งตรงนั้นนะครับ แล้วมาเย็นๆก็ไม่เห็น เช้านี้ขอติดตามดูอีกทีนะครับ อยู่ไหมเนาะ เดี๋ยวขอวางอุปกรณ์ก่อน นี่ โบราณว่ามีมีดเฉือนเดียว เหน็บเอวนะ ก็มีลูกสาวสวยยกให้เลยนะสมัยก่อน สมัยนี้ใช้ไม่ได้ละ เจ้าเทาๆลงจาก คอนแล้วนะครับ ลงเพราะว่าหากินของเขาแล้วครับ เทาเทา เทาเทาเอาลูกอ่ะ จะข้าโปรยให้ เอาอาหารโปรยให้ เท่า เท่าเท่า เอาลูกอ่ะ นี่อาหารเจ้าอ่ะ หากินระวังนะลูกนะ <coughs> อ่ะ เอาลูกอ่ะ เท่าเท่าอ่ะ เอาลูกอ่ะ เลยเลย กิน เลยเหลือตัวเดียว เป็นสาวน้อยแล้วล่ะ อีกหน่อยก็ คงฟักแล้วล่ะ แต่ตัวผู้ถูกขังนี่ดิ เลยไม่มีตัวผู้ทับเดี๋ยวต้องหาตัวผู้จาก ตาทามาเสริม พ่อพันธุ์ใหม่ละ เอาที่ปล่อยตามธรรมชาติเป็นคู่เจ้าเดี๋ยว คิดไอเดียได้แล้วเดี๋ยวหาตัวผู้มาให้ นะ กินที่นี่อ่ะ อ่ะกินไม่ต้องกลัวกินเลย คะแนนหมาดุร้ายมาเองต้องระวังเลยอย่าไปเมาง่วง กินอาหารหมาดุร้ายมา คาบวิ่งล่นนะเฮ้ย นะ กินกิน เจาะกิน มาลำใหญ่ อีกหน่อยก็ได้กินแล้ว หน่อยได้กิน มะรำใหญ่ ชาวจีน เปิ้นมาอยู่เมืองไทย ลูกน้องว่า อาเฮีย อาเฮีย กินมะไฟไหม เคยกินไหม เฮียด้วยความจะอวดเปื้อน ผลไม้มะนี่ อั๊วกินมาหมดแล้วอะ ไม่ว่าจะเป็นมะเฟือง มะไฟ มะกรูด มะนาว อั๊วกินมาหมด ลูกน้องเลยถามว่า แล้วมะแก่นตัดล่ะเฮีย เคยกินไหม โอ้โห อั๊วกินแล้ว อร่อย <laughs> ลูกน้องหลอกถามว่ามะแก่นแตกกินได้ไหม โอ้ อั๊วกินมาแล้ว <laughs> มันว่า ถ้ามันว่าไม่เคยกิน มันก็จะเสียเชิงลูกน้องมันเลยว่า กินมาแล้ว <laughs> โดยที่มันไม่รู้ว่ามะนะหมายถึงอะไร <laughs> เราเจียเล่นนะครับ เห็นไหม เห็นไหม มันมาดุกัดไก่ผมหายตายไปหลายตัวแล้วเนี่ย โอ้ บ่ได้ บ่ได้ ต้องขังไว้เด้อ เดี๋ยวอันตรายเด้อ ไก่เลี้ยงไว้ตายหมดอ่ะ โอ้ บ่ได้ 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 เดี๋ยวทำพนังกั้นนี่ละ เสาร์อาทิตย์นี่ มาเป็นพรวนเลยอ่ะ ไก่ไอ้ตายไปเป็นสามตัว ไก่รุ่นๆ ทั้งนั้นน่ะ วันนั้นมันคาบคาปากเลยนะ ไล่ออก แล้วกลับมาดูอีกทีไม่มีแล้ว มันไล่มาอีกรอบ ตัวไก่ติ๊กมอกเคือง เอ็นดูมัน งามบุคลิกไก่ตัวนั้น มันได้กินไง มันนานนี่ ตาทำตัวพนังกั้นแล้ว ไม่ว่าละไง บอกพ่อหลวงละ ไม่ได้ ไม่ได้ เราเลี้ยงไก่ลงทุนซื้อหลาย โอ้ หมดไปหลายอ่ะ ถึงแปลงเล้าด้วยนี่ จะมาให้ไก่อมเป็นวันละตัวละตัว โอ้ บ่ได้ละ บ่ได้ละ เนาะ ชูชีเนาะ มึงก็นอนบ่ได้อ่ะ ไม่ดูไก่เลยอ่ะ ฮะ หมามาก็ไล่ฟัดเลยกะ ฮะ ไล่ฟัดมันหางจุกก้นไปเลยเด้ นะ อ่ะ เดี๋ยวให้อาหาร มา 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 นี่ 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 เดี๋ยว เร็ว เร็ว ให้อาหารมาลูกมา ให้อาหารที่ใบไม้สัก ขอใบไม้สักหน่อยเด้อ อ่ะ ขอหน่อยเด้อลูก มา อ่ะ กิน กิน เราต้องรักษาไก่นะ อ่ะ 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 กิน กิน รักษาไก่ ดูแล หมามาไล่ฟัดเลยไป หรือกลัวหมา แต่ไอ้เหมียวเล็กมันไม่กลัวหมานะ ปะโธ่ หมามาเป็นฝูงมันไล่หางจุกก้นล่นบ่ตันเลยนะ บอกให้ ฉายาไอ้เหมียวเล็ก ที่ข้าเลี้ยงไว้อะมันไม่กลัวหมานะเว้ย หมามาเป็นฝูงมันยกขนยกหางได้มึงเอ้ยเตรียมวิ่งดีๆนะ ถ้ามึงไม่วิ่งโดนมันตะกบตาปิดกับ บ้านเก่าแน่มึง ฉายาไอ้เล็กนะเล่าให้ฟัง เองเอาอย่างมันมากกว่า นะ เดี๋ยววันหลังจะให้เอาไอ้เล็กมาทักทาย หรือจะมาลบกันซะ <laughs> คงไม่มีสัมพันธแมวแล้วมั้ง คงลบกันเป็นว่าเล่นหรอไม่เอามาแล้วไม่เอามาอยู่ใครอยู่มันดีละ เองอยู่ของเองไปนะ โอเคเดี๋ยวข้าดูไก่ข้าก่อน ดูไก่ข้าก่อน ไม่เห็นเจ้าติ๊กน้อยเรา จะว่าขึ้นนอนนี่ก็เห็นไม่เห็นมี ถ้าอยู่เขาก็ต้องออกมาแล้ว ให้เป็นอาหารเจ้า หมาไปแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ เห็นกับตาเลยนะ ไปลูกไปเข้าไปห้ามออกมา ไปก่อนเข้าไปก่อน ไปก่อน เดี๋ยวบืดแมลงค่ะซื้ออาหารใหม่มาให้ลูก นี่ยังไม่มีเตื้อเนาะ ลูกเจ้านี่เหลือกี่ตัวนะ ลูกเหลือกี่ตัวลูก นะกินอันเก่าก่อนลูกกินอันเก่า เนาะเดี๋ยวป้อซื้อมาให้บืดก่อน บืดแมลงกัน กินอาหารเก่าก่อน นะกินอาหารเก่าก่อน บืดแมลงซื้อให้ นี่ล้อยังมีแล้วนี่ เยอะอยู่อ่ะ เอาละ อ่ะ แต่ติ๊กน้อยเหลือกี่ตัวนะ จะติ๊กน้อยเหลือกี่ตัวนะลูก เห็นอีกตัวเดียวอีก แล้วอีกตัวล่ะ โอ้หายไปอีกละ มันไม่ไหวแล้วนั่นนี่ จะมาหายไปวันละตัวละตัว รู้ได้จาก5-6 ตัวเหลือตัวเดียว แค่ช่วงข้ามคืน โอ้ไม่ถูกละไม่ถูกละ อย่างนี้บ่ถูกละ ผิดละอย่างนี้ผิดละ อย่างนี้ผิดละไม่ถูกเรื่องละ เนาะปีใหม่เนาะ ฮะจับหน่อย เดี๋ยวเลย เจ้าโต้ง เจ้าโต้งขยันปี้นะลูกนะ ทำหน้าที่ให้ดีนะ หน้าที่เจ้าคือปี้อย่างเดียวนะเฮ้ย ไม่ต้องเอากระบี่พกติดหลังก็ปี้ได้ เออ ปี้เลย ปี้เลย ปี้ เออ <laughs> ไม่ต้องลีลา โอ้ แม่ ไม่ลีลาไปได้ยังไง ใส่เลย ฮะ แก้เตียวได้ก็ใส่เลย ก็บ่ต้องลีลา สมัยนี้เมาลีลาบ่ได้กิ๋น เข้าใจไหม ลีลาบ่ได้กิ๋นนะ ฮะ เมากะวาดเจิงวาดลีลา สาวยกมือโบยๆ เลยนะ บายบายนะ ได้ใจ๋เว้ย มา <laughs> ได้บ่ได้ อย่าไปลีลานัก ลีลานักบ่ได้นะ ฮะ สร้อยเงินสร้อยทอง ฟังเนี่ยมันว่า เออ เฮาบ่ลีลาแล้วนะ <laughs> มันแอบฟังอยู่นะ เฮ้ย เฮาบ่ลีลาแล้วหนอนะ มันอู้กั๋นละ ว่าเฮาบ่ลีลาแล้ว อ่ะ กิ๋นนี่นะลูก ข้าเอาไว้นี่ เออ เอ็งมากิ๋นนี่เด้อ ฮะ ปีใหม่ก็กิ๋นได้ ไม่ห้าม กิ๋นเลยลูก เดี๋ยวข้าดูไข่เจ้าก่อน ไข่ได้กี่แก่น ฮะ ยอดเพิ่มไหม หึ ยอดเพิ่มขึ้นไหม โอ้ ยังสองแก่นอยู่ ฮะ ยังสองแก่นอยู่นะครับ ยังไม่เพิ่ม แสดงว่าจะต้องละเว้นหน้าที่นะนี่ ได้บ่ได้ บ่ได้ ละเว้นหน้าที่